ยำมะม่วงกุ้งสดที่ลวกสุก
เออใช่ อร่อยนะ อร่อยจริงเพื่อนใครกินก็บอกว่าอร่อยอ่ะ ความจริงไปเปิดร้านอาหารได้เลยนะเว้ย แต่กินกุ้งอีกตัวหนึ่งกินกุ้งเข้าไปแล้วก็กินมะม่วงตามเข้าไปแล้วก็เคี้ยวพร้อมกันมันอร่อยมาก
มันเข้ากันแบบว่ายังไม่น่าเหลือเชื่อเลย
ไปกินให้มันน่าอร่อยคนดูจะได้อยากกินกับเราไป
กันหนึ่งชนะชนะแล้วปึ้ม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กุ้งตามสั่งอีคืออีลี
ก็จะเป็นเพลงนี้ตลอดไป
กุ้งอะไรดึกแล้วยังไม่นอน
เอ้ยอันนั้นดอกไม้อะไร
กุ้งใจจริงจัง
จาก มันกุ้ง ไม่ยัง
เอาเด้อหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะสวัสดีมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ วันนี้นะคะเรามากับรายการสนองตัน EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้พอจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่จะไปใส่ตรงปกเอาวันนี้นะคะเรามากับเมนูยำมะม่วงกุ้งสดที่ลวกสุก
เออใช่
พี่เฟรม request มาเมนูนี้
ต้องได้กินสักครั้งหนึ่ง
พี่เฟรมบอกว่ามันเข้ากับช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะคะ
อ๋อเป็นหน้ามะม่วงด้วย
ใช่
ใช่ลองชิมมาเลยเพื่อน
อาจจะเค็มนิดนึงค่ะวันนี้
พี่ต่ายทำเองเหรอ
ค่ะ
เอามาชิมฝีมือพี่ต่ายกันวันนี้
เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะก็จะเปรี้ยวนิดนึงว้ายมันตอมนี่มันชมอยู่ว่าฉันสกปรกนะเนี่ย มันมีเมนูมะม่วงอะไรอีกไหมช่วงหน้าร้อนนอกจากแบบยำเค็มปะ
เอาจริงปะ โบเข้มส้ม <laughs> ใช่ส้ม
ส้มเป็นเดียว
กับมะม่วงส้มมาก โอ้ยเผ็ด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  คุณกินนี่นี่
ส้มคลิปนี้จะพูดน้อยๆนะคะเพราะว่าเป็นรายการกิน
จะไม่ค่อยเห็นเราสองคนพูด
ใช่เราก็จะโอ๊ย
กินข้าวรองท้องหรือยัง จ้ะเหมือนกันเป็นอะไรไปเย็นนี้เราเจอกันที่โรงพยาบาลนะ
ว้าว บ้านไม่ได้อะไรมันเปรี้ยวมันเป็นน้ำดอกไม้ไปซื้อที่ตลาดเมื่อวานทีเนี้ยคุณตาคนขายบอกว่าอุ้ยเอาไปหมดเลยลูกตาให้50 บาทเลยมันเหลือ3ตะกร้าตะกร้าละ 20ก็มา3ตะกร้าจริงเพราะบ้าหยอนะคะคุณตาบอกลดให้10
โอ้ย
บาทเอาเลย
เขาเอ่ยมาตกเป็นทาสการตลาดตกเป็นทาสการตลาด
ทีเนี้ย พอตาว่ายำอร่อย
นี่กี่ลูก
4
เหลืออีกไหม
เหลือ อีกปะ
บอกระสือฝรั่งเยอะเนาะ
เรามากินกุ้งกันนะคะทุกคน
ไปซะ กุ้ง ยั่วๆ
เอา เอาเต็ม
อร่อย
กุ้ง
ใช่แค่กุ้งนะ อุ้ย
ที่เหลือไม่เลย
อุ้ย ไม่เป็นไรนะโอความจริงอ่ะ รุ่นนี้ว่าไม่บอกเพื่อน
ก็คือวันนี้เรามาถ่ายกันที่ทุ่งนา ที่เดิมที่เราชอบถ่ายกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่มเติมคือมี PM ช่ำเลย
ข้างหลังกล้องนี่คือแบบโอ้โห
ไอ้กูเฮีย
ขาวจั่วเลย กล้องนี้คือแบบโอ้กล้องนี้คือแบบ อยากให้มีอีกกล่องเนี่ยมาขามึงแห้งเลยกินเดียวได้เพราะมีบกเปื่อนคนผู้นี้
คือถ้ากล้องมาได้เหี่ยวมาทุกคน
ให้กูเฮียพร้อมหรือว่าบ่ให้เพื่อนกินก่อน
นั่นที่ล่ะ
เพราะว่าเขาบอกกลับมาหนีจังโดนแล้วได้
เออจริงๆ
ทุกคนแบบเริ่มเราทำคลิปเราจะมาอยู่แถวนี้นะจุดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนวันนี้ได้ย้อนกลับมาไม่มานานเหมือนกันนะเว้ย
นานๆเกือบปีอ่ะ
ใช่แถวนี้
เพราะว่าช่วงหนึ่งเราถ่ายสนองตัณหากันบ่อยแล้วเราก็จะมาตรงนี้บ่อยมากมาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้มันร้อน มันไม่ค่อยมีลมตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ลงมากันนะคะ
แต่วันนี้ก็ลมเย็นดีนะแดดก็ไม่ค่อยแรงมาก ถือว่าดีอยู่นี่แบบถ้าทุกคนแบบว่าอยากให้เราสองคนกินเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะ บางทีเราสองคนก็คิดไม่ออกอ่ะ
ใช่ว่าจะทำอะไรกินดี
ถ้าแบบว่าถามเราเราจะกินอะไรดีก็จะเป็นปลานิลย่าง <laughs> กินกุ้งเผาแค่นี้วนอยู่แค่นี้นะ
ยำปลาหมึกแค่นั้นแหละ ชีวิตไม่กินอะไรอีกเลยกินอยู่แค่นี้กันอ่ะ
ก็ชอบอ่ะเนาะ ก็บอกว่าสนองตัณหาเราไงวะ
ใช่เพราะนี่คือรายการสนองตัณหา
สนองตัณหา
กลับนะคะ
ไม่เอากลับดูไม่ดีไม่คิดถึงคำนี้นานมากเลยนะไม่ได้พูดพอพูดแล้วมันรู้สึกมีแรงใจ
สนองตัณหากลับเดี๋ยว ไม่ใช่เหรอ
ไม่เราตัณหาเฉยๆ บอกว่าจะไม่พูดก็พูด ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่มึงอะทำไม
อ๋อ แต่กินกุ้งอีกตัวหนึ่งกินกุ้งเข้าไปแล้วก็กินมะม่วงตามเข้าไปแล้วก็เคี้ยวพร้อมกันมันอร่อยมาก อร่อยจริงนะเว้ย
มันเข้ากันแบบว่ายังไม่น่าเหลือเชื่อเลย ทำไม
เข้ากันอย่างน่าเหลือเชื่อหรือเปล่าอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย
ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันไง
ก็คือที่การมามันจะบอกเข้ากัน
แต่สุดท้ายมันก็เข้ากัน
เข้ากันอย่าง ไม่น่าเหลือเชื่อเลย ถ้าแบบว่ากินไปแล้วเห็นแบบน้ำตาแบบคลอนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ฝุ่นหรืออะไรมาทำร้ายนะเผ็ด
น้ำตาคอเบา เมื่อไรจะโดนสักที
มันไม่เหมือนมีเพลงนี่นะแต่ไม่รู้ว่าเพลงใด
ถ้าเรากินดูได้ไม่ค่อยอร่อยก็อย่าว่าพวกเราเลยนะคะเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องฟันอยู่นะตอนนี้เรายังไม่ได้ไปผ่าฟันคุดกันนะคะ
ล่าสุดฟันอ่ะมันดันแล้วมันปวดมากมันนี่ 3-4 วันแล้วเหมือนกันเหรอเป็นช่วงดันเหรอ
นี่มันกันเลย
ที่นอนนี่แบบปวดแล้วเห็นในห้องนอนก็อยากให้นอนหลับอ่ะกินกันลำบากแม่น
อุ้ย นี่ วู้เอาไปมันอย่า
ดีบ่
กุ้งบอดีกุ้ง
กุ้งตามสั่งที่คือใจ
โย
อย่าว่ามู
1 2 3
มันกระแสบแต่มันกระสม
ไม่ทรมานเลย1 2 3
มึงมากินน้ำกรดไหมถ้ามึงใส่หอมมาดิมา
หุ่นมันบ่เห็นลูกแม่นบ่เดี๋ยวลูกกับแม่ไปห้องยังอยู่หุ่นงงบ่
วัวนะคะพูดถึงวัวมันร้อง
อยู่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  บ่แม่นบ่แม่น
กูจะเอาย่ำหมูวัวไปกินน้ำเด้ทั้งเศร้าถ้าวัวชิมวัวจะหรอว่ารู้ไหมจากบ่มันเป็นวู้อร่อยวู้อร่อย
ไข่บ้าน
บอกเองเลย
อ๋อ
คิดสดๆเมื่อกี้เลยง่วงของดูไรกินยำหมูม่วงพอดี อ๋อ
นั่นก็ยา
วัวแหนมเนี่ยคนอื่นเขามีแม่มอง ของเรามีวัวมองนะคะ
ใส่มันน่ากินมั้ง เฮ้าสิมึงรู้เลยว่าเฮ้าหรือเปล่าจังสิเบิดเงินมูที่เตรียมมาเมื่อกี้
ว้าว
เตรียมผู้เดียวนำ ตายทารุณกรรมยำมะม่วงเผ็ดๆให้พี่เฟรม
นี่คือแผนการแย่งชิงมรดกของฉันปัสมี
เขามีมรดกแล้วบอกกูดิ
มันมี
กำ ถ้าเห็นพี่หยุดพักกินไปเพราะว่าพี่เผ็ดนะ แต่มันอร่อยจริงๆอร่อยนะ เราไม่อยากเชื่อกันอร่อยจริงเพื่อนใครกินก็บอกว่าอร่อยอ่ะ ความจริงไปเปิดร้านอาหารได้เลยนะเว้ย ยังไงหนึ่งในเมนูในร้านอาหารในอนาคตเราจริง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 ลองบ่ล่ะ
ไม่เล่นเลยมันแปลกไงเล่นมุกอะไรก็แปลกก็เลย
พอเล่นมุกไหนก็ชงถูกไปก่อนเนี่ยมุกก็จะเล่นยังไงวะพอเล่นถือตลอดเลย
ก็เลยเฮ้ยพอเพื่อนว่า แล้วปลาร้าก็
เผ็ดน้ำเนี่ยเป็นยังไง
โมเมนต์กำที่ถือว่ากูก็เลยขีบฟังนี่ขึ้นมาให้
โอ้ยว่ามาช่วยสวยไม่สวยนะ
กูเห็นกุ้งฟังมึงเบิร์ดแล้วกูเลยขีบขึ้นมาให้มึง
ทำมาบอก
เอากูเรียกตัวมึงเอากูขีบกุ้งให้มึงกินเด้อนี่เด้อมึงกินเด้อนั่นเดี๋ยว ก็มึงขีบแล้วกูเห็นอย่าง
สื่อสารกันบ่รู้เรื่อง
ไม่เคยสื่อสารกันรู้เรื่อง
ตลอดไปนะ
เราจะไม่ปรับปรุงเรื่องนี้นะคะ
ไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
เป็น color ดี
สีสัน
ไม่รู้เขาว่าสีสันนะคะได้แต่ color ได้แต่สี
กูเป็นงงอยู่สีสันอ๋อ
ไม่พูดแล้วนะคะจะเป็นคลิปกินนะคะไม่ใช่คลิปพูดไม่พูดแล้วนะ
คำแรกเดี๋ยว
มันไม่ใช่รายการขำค่ะเป็นรายการกินค่ะ
โอ้ยไปนั่งกินที่ชิ้นก็มันเป็นเท่าเลยไงประเด็นนะทางเงียบจริงๆ
ไม่อยากกินก็เต้น
ลงที่ล่ะ
อยู่
แล้วก็แต่เพลงเดียวในติ๊กต็อก
มันง่ายสุดไง
แหม
นี่แต่ไอ้หนุ่มทรงเซ็งมันเซ็งจนท้อ
รักสาวทรงล้อสาวทรงล้อ
แม่น้องอ่อนเหนียว
กูบอกมาถือ
มันก็เต้นมาถือ เห็นบ่
ถ้าบอกกินไปเรื่อยๆมันก็จะเผ็ดไง ถ้ายุกินปุ๊บมันก็จะเผ็ดที่เรากิน
ให้กินนิ่งๆเลยให้กินเรื่อยๆ อันนั้นมันเลื้อยเฟรมเฮ้ย
นี่เดี๋ยวนี้ก็นี่เข้าเหรียญน้ำ
พี่ก็เปิดร้านอาหารเมื่อกี้
อร่อยนะ ใครกินก็บอกว่าอร่อยอ่ะ เขียนอยู่เด้อ
กินก่อนนะคะไม่พูดนะ ไปกินก่อนไม่พูดนะ
ยำฟังไหนอ่ะ เราปวดข้างไหน <laughs> กูอยากฟังนี่กูปวดฟังนี่
ก็ดีนะ ก็ขามปวดทันใช่กัน
กูก็เลยสักว่า มึงปวดมึงจะยำฟังปวดบ้าเลยถามมึง
กูอยากฟังก็ว่าปวดเพราะฟังนี่มันปวด
เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเวลาทานอะไรได้รีบทานกันนะเว้ยนี่เพิ่ง21กันนะจะ 22แค่นั้น
ใช่ แต่ส่วนมากฟันคุดมันจะขึ้นช่วงอายุเริ่ม20 18 19 20เนี่ยฟันคุดเริ่มจะขึ้นละ
เพิ่งเป็นแบบปีที่แล้วเลยปลายปีแล้วก็
นี่น่าจะสักจะ2 ปีแล้วมั้งอยู่ในป่าด้วยมั้ย
อยู่ด้วยกันมา2 ปีละ
ประเด็นคือถ้าปล่อยไว้นานทำให้ฟันผุได้นะเด็กๆแล้วก็ฟันเสียทรงเสียรูปของพี่ก็เริ่มเสียทรงแล้วแหละ
ถูก ยิ่งจะทำให้มันดันแล้วมันก็จะเนาะ
ใช่แบบ อย่างเงี้ย
ไม่หนัก
ส้ม
แต่ ก็เปรี้ยวในระดับที่รับได้อยู่นะนี่
ใช่แต่เหมือนที่เฟรมว่าแหละถ้าเป็นคนที่กินเปรี้ยวก็อาจจะพอดีกับน้องเพราะน้องเริ่มแก่แล้วก็เริ่มเปรี้ยวน้อยลง
ก็จะบอกว่าเอ้ยอร่อยเลยแซ่บ
แต่วันนี้เป็นคนไม่ค่อยกินของเปรี้ยวใช่ไหมก็เลยอาจจะดู react เวอร์ๆหน่อยนะคะแต่นี่ไม่กินของเปรี้ยวเลยน้อยน้อยไม่ค่อยกินส้มกินอะไรส้ม ส้มที่แปลว่าเปรี้ยวอะค่ะ
บอกถึงเปรี้ยวมาตลอดอยู่ดีสมสาดสม <laughs> โอ้เล่นมาสมแห้งมาก มีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะเว้ยที่หน้านี้มันน่าจะเป็นหน้าของมันตะลิงปิง
ว้าย
ลองวะล่ะตะลิงปิงกุ้งสุก
อันนี้จะหอมเพลง
เป็นไหน
ก็เต้น
ซื้อเมนูสิ
น่าจะตะลิงตะลิงตะลิง ตะลิงปิงตะลิงปิงเอ้ย
มันมึงมีความสามารถแต่งแต่เพลง เพลงอะไรก็ไม่รู้ด้วยแต่งในทุกคำ
น้ำตาขอบ้าง
นั่น
Few moments later.
เดี๋ยวจะกินดีๆให้ดูน่าอร่อยแล้วกันเผื่อใครกินอะไรกินข้าวนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูน่าอร่อยกัน หอมปลาร้า
ก็ไม่เคยไม่เห็นไอ้สีลีหรอก หอม เออเขาเรากินเห็นเป็นแสบเนาะ เขาลองเห็นหนึ่งคนที่เขาแบบว่า
แบบว่าคืออย่างเรากินมะม่วงอย่างเงี้ย
คนดูก็จะว้าย ส้มปางน้ำอยากกินอยากกิน
อยากกินอยากกิน
เออแต่กูคือน้ำมันก็กูกิน
ASMR หยุดความหิว
ว่าดีด้วยอ่ะกินมะม่วงหรือมะหัวเยอะๆน้ำไหลอะไร
จริงว่าสม
ไปกินให้มันน่าอร่อยคนดูจะได้อยากกินกับเราไปเพื่อน
หนึ่งชนเลยชนเลยแล้วปึ้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ม เอาเลยไปเลย
แต่เดี๋ยวถือสัน สงสารคนเมืองว่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน
ใช่ไม่นะ
คนดู
ถ้าคุณดูไม่ท้อเราก็ไม่ทิ้งนะ
ใช่ เราต้องรักกันไว้
นี่คุณกุ้งอันนี้คัดไซส์มันจะพอเลยนะคะ
มันมึงนี่
เนี่ยจะเล็กไม่สุกอ่ะ
มันโมเมนต์มันมาสูงมันก็เป็นแบบนี้นี่
สะดุ้ง
แม่
เว้ย
เออ เลอะเทอะหมาก
อร่อยจะไม่อยากคุยกับเพื่อนแล้วเนี่ย
ต้องคุยกันแล้วนะ
ผม
ส่งกับเขาเนาะสีเบิร์ดเลยส่ง
ไม่น่าใส่มะม่วงเยอะเลยทุกคน
มันเหมือนยิ่งใกล้จะหมดมันยิ่งเปรี้ยวเว้ยรู้สึกปะเป็นคนเดียว
กุ้งจริงๆต้องตัวงอถ้าตัวมอจะเป็นงุ่มเป็นงุ่มเป็นงุ่ม เห็นทุกคลิปนะมุกเนี่ย
เชื่ออยู่คุณ
นี่เพลงอะไรเกี่ยวกับกุ้งไหม กุ้งตามสั่งอีคืออีลี
ก็จะเป็นเพลงนี้ตลอดไป
กุ้งอะไรดึกแล้วยังไม่นอน
เฮ้ยอันนั้นดอกไม้อะไร
มีกุ้งอะไรอีกไหมพี่กุ้งใจจริงจัง
หลับ มันกุ้ง ไม่ยัง ที่ถาม มีกุ้งอะไรอีกไหมเนี่ย
กุ้งนะของจริงกุ้งนะของแท้
เฮ้ยไอ้มัน ถูกแล้วก็ได้
นี่เป็นผลผลิตของมะม่วงนะ ผลพวงของกระเทียมมะม่วงกุ้งสด
เขาเรียกว่าความเปรี้ยวของมะม่วงมันทำให้คนแบบเปลี่ยนไปคนนั้นคือเราสองคน โอ้ย อิ่มสังโว้ย กินแค่นี้ก็อิ่มนะเว้ย
เอ๊ะถือว่ากินเยอะกว่าปกติด้วยนะใช่ใช่เพราะปกติเราคือข้าวกล่องหนึ่งเรากินสองรอบนะไอ้ข้าวกล่องธรรมดาที่คนกินเห็นอะ
เราก็จะมากินกุ้งให้หมดแล้วกันทุกคนเพราะมะม่วงไม่น่าจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วค่ะอิ่มมากๆ กุ้งตามสั่ง
บทจบกูบอกแล้ว
เพลงนี้มันพอว่ามันเข้ากับบรรยากาศคนดูทุ่งนาแสงแดดสีเหลืองอลาม
มันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไร
น้องหมาเพลง
เกี่ยวอะไรกับกุ้งดำล่ะ
ลูกทุ่งไง
ให้บอกว่าลูกถูกลูกทุ่งแบบไหน
ว้า สกอร์
แกสู้ๆจากตอนนี้
ลิต วอ
พี่ชีบ้าบอก
โอ้ยเนื้อกุ้งสวยมากทุกคนขอให้ดูใกล้ค่ะไม่รู้มันจะโฟกัสมาแต่เยอะกว่านี้เนื้อกุ้งลายกุ้งสวยมาก
ใช่
แบบกล้ามเนื้อของมันสวยมากอันตัวมี่กุ้งสุดแล้ว
เป็นคนจากไหนนี่ ช่องสูงงามแล้วเนี่ยอิ่มอิ่มอิ่ม
ยิ้มมาเป็นนักวิจัย อันนี้หอมแดง อันนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ๋อ ไม่เกี่ยวยังกันเลย อันนี้หอมแดงอีก
หอมกุ้ง
เยอะอันนี้
กุ้งเขิน บิด
ตัวงอ ตัวงอยิ้ม ข้าวนี้จะขึ้นว่าดูแห้งตอนถ่ายไงแบบยิ้ม
ไปกินหอมแดงให้คำหนึ่งแล้วกันไม่กินกุ้งกินหอมแดง ทำดังมาก
ตัวสุดท้าย อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งไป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  พวกเราคนเก่งเลยเพื่อน
ใส่เพลงแบบเหมือนชัยชนะให้ยายเฟรมเลยยายเฟรม
พอมึงบอกว่าบ่กิน <laughs> มึงบอกว่าเอาเลย ถ้าสมมติกูบอกก่อนเลยกูก็จะมีสิทธิ์
ก็หมดไปแล้วนะคะกับกุ้งของเราแล้วก็เหลือมะม่วงอีกนิดนึงซึ่งมันก็อิ่มมากๆจุกมากจริงค่ะทุกคนตอนนี้เราไม่สามารถกินต่อได้อีกแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บุยบุยสมาดูอีโอสมา
ลาไปไหนก่อนฟิล